วันนี้ ทางกระทรวงได้ร่วมกับทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ได้แถลงข่าวซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าตั้งแต่หน่วยงานนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาและมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องเนี่ย ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรก นะครับที่ เราได้ดำเนินการ ตามกฎหมาย นะครับและที่สำคัญนั้น เราได้ให้ความสำคัญ ถึงการปฏิบัติตาม กฎหมายในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อย่างเข้มงวดนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับการแถลงข่าววันนี้เนี่ย เราอยากจะสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน และหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนนะครับในเรื่องความสำคัญของเรื่องต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตลงเนื้อหานะครับ ก็สืบเนื่องจากมีบริษัทแห่งหนึ่ง ครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ ได้ปล่อยให้มีการรั่วไหลข้อมูลเป็นจำนวนมาก นะครับและข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย ได้ถูกส่งผ่านไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับ พี่น้องประชาชนโดยที่ไม่มีมาตรการในการควบคุมกำกับดูแลแต่อย่างใด นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ทางสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ทำการ ตักเตือน ได้ทำการบอกกล่าว ได้ทำการแจ้ง ไปยังบริษัทต่างๆนะครับ แต่ก็ยังได้รับการ ระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม จนในที่สุดนะครับมีผู้เสียหายจำนวนมาก แล้วก็ขณะนี้ หลังจากที่ คณะกรรมการชุดที่สอง นะครับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญชุดที่สองได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลแล้ว นะครับเห็นว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นอกจากจะไม่ปฏิบัติตามแล้ว ตามพรบแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของ การไม่แต่งตั้ง เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่เราเรียกว่าเจ้าหน้าที่ DPO นะครับซึ่งเราได้แจ้งไปแล้วบอกว่าควรจะแต่งตั้งก็ไม่ดำเนินการแต่งตั้ง นะครับ แล้วก็ละเลยในการ ไม่แจ้งเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลให้แก่สำนักงานสคส.ได้รับทราบนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนด หลังจากที่ได้ใช้ความพยายามในการให้หน่วยงานนั้นให้บริษัทนั้นได้ปรับปรุงแล้วนะครับ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญคณะที่2เนี่ย ได้พิจารณาในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้มีคำสั่งลงโทษปรับ ทางการปกครองบริษัทดังกล่าวในอัตราสูงสุด เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น7 ล้านบาทนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับมีพนักงานก็ดี มีขนาดธุรกิจ เป็นวงเงินเนี่ยนับหมื่นล้านบาทนะครับ ผมต้องเรียนว่าปัจจุบันกระทรวงดี นะครับ ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะนี่เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้สร้างความเสียหายโดยอาศัยข้อมูลเหล่านั้น ไปทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งผลจากการดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่า จะสร้างความตื่นตัวให้กับภาครัฐก็ดี ภาคเอกชนก็ดีในเรื่องของความเคร่งครัด และปฏิบัติตามพรบว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2562 นะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการปราบปรามอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้นนะครับเอาข้อมูลที่ได้จากการ ดำเนินการเอาข้อมูลไปขาย นะครับทำให้เกิดความเสียหายต่างๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วมาตรการดังกล่าวจะช่วยในการเยียวยาผู้เสียหายนะครับก็คือพี่น้องประชาชนเจ้าของข้อมูล หรือบุคคลใดก็ตาม ที่เป็นเจ้าของข้อมูลที่รั่วไหลนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์กล่าวสร้างข้างต้นเนี่ย ผมถือว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับ พี่น้องประชาชนเป็นการสร้างความ มั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นั่นหมายถึงเชื่อมั่นในด้านการลงทุน นะครับซึ่งจะทำให้ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้ความสำคัญมากขึ้นนั่นหมายถึงการพัฒนา เรื่องความมั่นคงทางด้านไซเบอร์นะครับในเรื่องรายละเอียด ของการปรับและบทลงโทษครั้งนี้นะครับทางคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญคณะที่2จะได้แถลงถึงขั้นตอนตลอดจนดำเนินการตามกฎหมายต่างๆให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปครับขอเชิญลำดับต่อไปในการลงรายละเอียดเพื่อชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอเรียนเชิญ